กลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมครับช่วงเวลาของข่าวฟ้าวันใหม่นะครับช่วงนี้เราจะได้คุยกับท่านพลอากาศเอกกันพิมานทิพย์นะครับ ท่านเป็น อดีตผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับแล้วก็ปัจจุบันท่านเป็นประธาน นะครับประธานกลุ่มนิรนามและในฐานะประธานกลุ่มนายทหารนอกประจำการที่จงรักภักดีต่อสถาบันและยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ
น กพป
ชื่อย่อนะฮะนอนหนูกอไก่พอสำเภาปอปลาครับ
อืม ครับ
ซึ่งจะพร้อมด้วย อดีตนายทหารนายตำรวจนะครับ นอกราชการที่เกษียณแล้วนะครับจะเดินทางไปที่สถานทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทยซึ่งตั้งอยู่ที่ตึก Empire Tower ชั้น สิบสี่
ครับ
นะครับ All Season Place นะครับถนนวิทยุลุมพินีกรุงเทพนะครับในช่วงบ่ายวันนี้ใช่ไหมฮะ
กลุ่ม ครับ กลุ่มนี้ก็มีเสอ้ายพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์เป็นเลขาธิการนะฮะแต่ตอนนี้เราไปเรียนสายท่านพลอากาศเอกกันพิมานทิพย์ครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านพลอากาศเอกกันครับ
สวัสดีครับท่านครับ
เออเชิญครับผมการพูดครับ
ครับ
ครับ
ขออนุญาตถามสุขภาพท่านเป็นไงบ้างครับท่านครับ
สวัสดีครับ
สุขภาพ
ยังดีอยู่
ยังดีอยู่นะฮะ
ดีนะฮะท่านนะฮะ อายุเท่าไหร่แล้วครับท่านครับตอนนี้ครับโทษครับ
แปดสิบสอง
เท่าไหร่นะฮะ
แปดสิบสอง
แปดสิบสองยังเสียงดังฟังชัดเหมือนเดิม
แปดสิบสองอ่า อ่า
น้องๆที่เคยทำข่าวอยู่นะฮะสมัยที่ท่านเป็นผู้บัญชาการนะครับท่านเสียงยังไงอย่างนั้นเลยนะ
ครับครับครับ
วันนี้บ่ายสองโมง
ครับ มีอะไรว่ามาน้อง
ฮะ
ใครนะครับ
มีอะไรว่ามาเลย
อ่า
อ่าบ่ายสองนี่ อยากให้บอกท่านผู้ชมนิดว่าไปทำอะไรที่สถานทูตนิวซีแลนด์ครับ
คืออย่างนี้ผมไม่ได้ไปหรอกนะ
ครับ
ออนุกรรมการของผมก็คือ อุปนายกนะคนที่เจ็ดคนที่แปดอะไรเนี่ยชื่อ พลตรีเจริญ
อ๋อพลเจริญ
เตชวนิชเนี่ยเขาจะไปยื่นหนังสือแทนผม
ครับ
อ่า
ผมเซ็นอนุญาตไปแล้วพอผมเห็นว่านะ ไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ ทางประเทศนิวซีแลนด์และไอ้ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เนี่ยมีความเข้าใจผิด ในกรณีของนายตั้งอาชีวะ
ครับ
ซึ่งมีความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองของประเทศไทย
ครับ
ซึ่งกล่าว ร้ายให้โทษต่อประมุขของ ประเทศคือพระเจ้าอยู่หัว ซึ่ง อันนี้เป็นเรื่องที่คนไทยโดยเฉพาะทหารที่มีความจงรักภักดีเนี่ยต่อพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งท่านได้สร้างแต่คุณงามความดีประโยชน์ต่อ ทั้งประเทศไทยและคนไทยเป็นอย่างมากซึ่งทุกคน ทั่วโลกเนี่ยรู้ดี
ครับ
นั้นเราจึง ไม่เห็นด้วยนะ และการที่ พวก ยู เอ็น เอช ซี อาร์ และประเทศนิวซีแลนด์ช่วยเหลือและ รับให้พำนักอยู่ในประเทศนั้น
ครับ
มัน ในฐานะผู้ลี้ภัยทางการเมืองนั้นเป็นการเข้าใจผิด
ครับ
อืม
เพราะว่า มันไม่ใช่เออไม่ใช่เรื่องของการเมือง มันเป็นเรื่อง ไอ้ ไอ้รุนแรงต่อความรู้สึกของคนไทย และประเทศไทยนะ
ครับ
นั้นเพื่อความเข้าใจอันดีระหว่างนะครับประเทศไทยกับ กับประเทศนิวซีแลนด์และ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เนี่ยซึ่งเราเนี่ยได้มีความสัมพันธ์ที่ดีและเราก็สนับสนุนกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
ครับ
จึงอยากจะให้แก้แก้ปัญหาแก้ปัญหานี้ คือไม่อยากให้เขาได้มีโอกาสได้พักพิงอยู่ในประเทศนิวซีแลนด์ต่อไป
ครับ
ครับ
ก็แค่นั้นแหละไอ้หนุ่มเอ้ย
ครับ
อ๋อฮะก็มีตัวแทนไปนะไปกันเยอะไหมครับวันนี้
อะไรนะ
จะไปกันเยอะไหมครับ
เออผมผมไม่แน่ใจนะ
ฮะส่งตัวแทนไป
อ่าครับ
ก็
นอกจาก
เราน้องๆต้องไปดูเอาเองเว้ย
ครับครับนอกจากไปสถานทูตนิวซีแลนด์แล้วนี่ เราจะมีโปรแกรมที่จะไปยื่นต่อ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ บ้างไหมครับ
ก็รวมไปเลย
รวมไปเลย
ทีเดียวรวมไปเลยทั้ง นิวซีนิวซีแลนด์และ ยู เอ็น เอช ซี อาร์
ครับ
อ๋อ
ยู เอ็น เอชซี
ฮะ
อาร์ เนี่ยผมก็หาทำงานให้กับ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ มาเนี่ยมาหลายต่อหลายครั้งนะ
ครับ
ไม่เป็นไรหรอกเราก็ยังมีความเข้าใจอันดีอยู่
อืม
ครับ
ครับ
เพราะว่าไอ้เป็นในเรื่องที่ ไอ้พวกที่มันไม่หวังดีต่อพระเจ้าอยู่หัวเราเนี่ยแล้วก็จะดัดไอ้ดัดพริ้วอะไรบิดพริ้วไปเรื่อยอะไรเนี่ยผมไม่ผมไม่ค่อยชอบอะนะ
ครับครับ
ฮะ
ก็เลยต้อง
และ
อนุญาตให้น้องๆเขาไปดำเนินการ
ครับ แล้วภายในประเทศเราเองล่ะครับท่านครับในฐานะที่ว่านี่ก็คือเป็นเหมือนกับสมาคมทหารนอกราชการนะครับเราจะให้น้องๆในกองทัพหรือว่าในส่วนงานราชการต่างๆมีบทบาทยังไงที่จะปกป้องสถาบัน
ไม่หรอกไม่หรอก อันนี้ผมเป็นประธานนายกสมาคมนักรบนิรนาม
ครับ
ซึ่งได้ ทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองอย่างเดียว
ครับ
เราไม่เกี่ยวกับการเมือง
ฮะ
เราไม่ยุ่งในเรื่องการเมืองเราไม่ยุ่งในเรื่องการบริหารของสขชหรือ
ครับ
รัฐบาลนะเราไม่เกี่ยว
ครับ
เราทำเพื่อพระเจ้าอยู่หัวอย่างเดียว
ครับ
อืม
ฮะเพราะ
เราทำเพื่อพระเจ้าอยู่หัวและประเทศชาติ
ครับ เพราะฉะนั้นการการเดินทางไป ยื่นหนังสือในวันนี้นี่ก็ถือว่าเป็นการแสดงออกเพื่อที่จะให้ทางประเทศนิวซีแลนด์ก็ได้เห็นว่าสิ่งที่ให้พำที่พำนักพักพิงกับนายเอกภพเหลือราเนี่ยเป็นการเข้าใจที่ไม่ถูกต้องคลาดเคลื่อนที่เราจะให้ข้อมูลกับเขา
ถูกต้องถูกต้อง
ฮะ
ครับ ฮะ
ส่วนเขาจะดำเนินการยังไงก็ก็เป็นเรื่องของเขาอืม
ก็เป็นเรื่องของเขา
ฮะ
นะครับ
เราทำหน้าที่ของเราในฐานะที่ เรารักพระเจ้าอยู่หัวของเรา
ครับ
ครับ
ไม่อยากให้ใครมาย่ำยีพระเจ้าอยู่หัวของเรา
อืม
ครับ
ท่านเป็นผู้ที่ได้สร้างคุณประโยชน์ให้กับคนไทยและประเทศไทยเป็นอย่างมาก
ครับ
นั้นเราจึงทนไม่ได้
ครับครับ
ฮะชัดเจนเลยครับท่านครับ
จึงต้องขอประท้วงในเรื่องนี้
ครับขอบพระคุณมาก
ครับ
ก็แค่นี้ไอ้น้องเอ้ย
ครับท่านครับ
ครับผมขอบพระคุณครับท่านครับ
ฮะฮะ ขอบคุณครับ
โอเคเว้ย
สวัสดีครับ
<laughs>
<laughs> ที่สไตล์สไตล์ท่านอย่างนี้เลย
นี่ทหารอาชีพต้องอย่างนี้
อย่างเงี้ยฮะ
เออ
ตั้งแต่ไหนตั้งแต่เป็นผู้บัญชาการทหารอากาศเราทำข่าวมาก็ เสียงดังอย่างนี้เลยอะ
นะถ้าคุณถนอมจำได้พลเอกเจริญก็เคยเรียนตรงๆก็เคยขึ้นเวทีกปปสนั่นแหละ
แล้วก็เอาเอกสารมาให้ผมอ่านอยู่บ่อยๆลงชื่อท่านพลเอกอากาศเอกกันเนี่ยฮะ
อ่า ใช่ ใช่ใช่นะฮะ
ฮะ
ก็คือกลุ่มนายทหารกลุ่มนี้นะฮะก็รุ่นโน้นละรุ่น โอ้โหรุ่นจปรห้านะถ้าเป็นทหารบกนะ
ท่าน ท่านก่อนหรือหลังพลอากาศเอกเกษตร
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันนะ
อ่า
แต่ผบทบผบทอเหมือนกันนะ
รุ่นนี้ รุ่นถ้าเป็นทหารบกก็พลเอกวิมลวงศ์วานิชพลเอกสุจินดาคาบายูน นะ
พลเอกการพิมานทิพย์เกษตรโรจนนินทร์
อ่ารหัสศูนย์หนึ่งสี่สามที่เขาเรียกกันนะนะ
ฮะ
ศูนย์หนึ่งก็คือพวกที่จบ ปีศูนย์หนึ่ง
ครับ
สี่ก็คือสี่เหล่า
ฮะ
สามคือสามทับสี่เหล่าสามทับ
โอ้ศูนย์หนึ่งสี่สามอืม
ศูนย์หนึ่งสี่สามนี่รหัส รหัสลับที่โดนนั่นแหละ
ฮะ
พอขึ้นมามีอำนาจปีสามสี่นี่นะ ที่พลเอกสุจินดายอม ยอมเสียอะไรนะ
เสียสัตย์เพื่อชาติ
ยอมเป็นนายก
ฮะ
นะแล้วจนเกิดเหตุการณ์ประท้วง <laughs> ปีสามห้านะคุณถนอมก็ทำข่าวอยู่
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นบทบาทในนามของ ผมว่าทหารแบบนี้น่ารัก
อืม
นะ ไม่หวังอะไรทำไป
ฮะ
เดินหน้าไป
คือ <laughs> ด้วยความที่ตอนแรกนะที่พลตรี
นะฮะ ไอ้น้องเอ้ยเออ
<laughs> ว่าไงมาว่ามาเออคือด้วยความที่พลอากาศเอกกันท่านท่านเป็นคนตรงไปตรงมาอย่างนี้นะครับ
เออ อืม
แล้วก็ไม่ค่อยออกมาแสดงบทบาทอะไร ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสถานการณ์บ้านเมือง
ครับ
เพราะในวันที่มันมีเอกสารที่อ้างถึงชื่อพลอากาศเอกกันพิมานทิพย์เนี่ยใจผมเนี่ย ลายเซ็นท่านจริงไหมเนี่ยอ่า
ใช่ใช่
แต่ผมจริงๆนะผมตั้งคำถามแบบนั้นจริงๆนะครับว่าลายเซ็นท่านจริงๆไหมเนี่ยแต่ต้องไม่ลืมว่าคนที่ถือหนังสือฉบับนี้คือพลตรีนะฮะ
อืม อ่า
อ่านะครับบอกว่าท่านพลอากาศเอกการท่านเห็นชอบท่านอนุมัติท่านให้มายื่นหนังสืออะไรเงี้ยนะครับหลายต่อหลายครั้งและวันนี้ก็อย่างที่เราได้ยินท่านว่าท่านเซ็นชื่อให้แล้วนะครับให้ไปยื่นซึ่งอุปนายกสมาคม
อ่า นะ เซ
ทหารนิรนักรบนิรนามเนี่ยก็จะไปยื่นโดยท่านพลตรีเจริญ
เตชะวณิช
เตชวนิช
นี่เป็นรองเลขาธิการนะเลขาธิการของชมรมเนี่ยแหละ
ฮะ
นะพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์เสียไอ้
เสียอ้าย
นะ
นะฮะ
ส่วนทหารเรือที่มีเป็นกรรมการอยู่ในตรงนี้ก็คืออดีตผบทรพลเรือเอกวิเชษฐ์การุญยวณิช
ครับ
ก็เป็นบทบาทที่น่าจับตา
ก็อยู่ในในในสมาคมนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
อ่า คือตอนนี้นี่คือปฏิกิริยาของคนไทยคุณถนอมนะฮะ
ครับ
นอกเหนือจากข้อเสนอของสนชเดี๋ยวคุณถนอมจะเรียนท่านผู้ชมนะฮะ
ครับ
คือก่อนหน้านี้นี่ เนื่องจาก ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เนี่ยนะฮะ อนุญาต ให้นายตั้งเนี่ยนะ
ฮะ
ไปลี้ภัยอยู่ที่นิวซีแลนด์นะ
ครับ
ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ที่เขมรนะ แต่ว่าสำนักงานอยู่ที่เมืองไทยทำงานเป็นศูนย์อยู่
อ่า ครับ
ศูนย์ใหญ่อยู่นะ ก็เนี่ยแหละ คือนายตั้งก็ไปแอบอ้างว่าเป็นลี้ภัยทางการเมืองการเมืองจริงๆไม่ใช่เลย
ได้รับผลกระทบจากการเมืองอ่า
ได้รับผลกระทบจากการเมืองก็ไปนะฮะ
ครับ
ไปก็ไปได้หนังสือเขาเรียกได้วีซ่าประเภทอยู่ถาวร
ครับ
Resident Visa ที่นิวซีแลนด์นะนะแต่ยังไม่ได้ความเป็นพลเมืองนิวซีแลนด์นะแต่ได้
ฮะ อืม
นะวีซ่าถาวรแล้ว
ให้อยู่ได้ตลอด
อ่า
อ่าแต่ไม่ได้เป็นว่าเป็นคนนิวซีแลนด์ไม่ใช่ไม่ได้เขาเรียกว่ายังไม่ได้ citizen หรือ green
ยังไม่ได้ citizen
ใช่ไหมฮะ
ต้องใช้เวลาอีกห้าปี
เออ
นะฮะแล้ววันต่างก็วันก่อนคนไทยก็ ทนไม่ได้
ฮะ
ที่ไป ต่อล้อต่อเถียงกันนะฮะ
ไปเจอหน้าก็ฉะกันเลยอ่ะ
ฉะกันเลยนะฮะ
อืม
อันนี้ก็เป็นความคืออย่างน้อยสิ่งที่ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ควรจะเข้าใจนะ
ครับ
ว่ามันคนละเรื่อง ไม่ใช่เป็นพวกที่รับผลกระทบจากการเมืองแต่
ยูเอ็น เอช ซี อาร์ เนี่ยนะองค์เป็นองค์กรหนึ่งขององค์การสหประชาชาติ
ใช่
เสร็จแล้วก็ ทำงานร่วมกับประเทศไทยมาโดยตลอดนะฮะ
เออ
และผมคิดว่าเขาควรจะต้องเข้าใจจิตวิญญาณความรู้สึกขนบธรรมเนียมค่านิยมของสังคมไทยดี
อ่า
แต่พฤติกรรมที่เขาไป รับรองสถานะว่านายคนนี้ถูก ภัยคุกคามทางการเมืองแล้วก็ต้องให้สถานที่ลี้ภัยเป็นการรับรองเนี่ย
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่เสมือนหนึ่งว่า ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ไม่สนใจคนไทยทั้งชาติเลยนะ
ครับ
ว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรหลังที่ถูกนายคนนี้เหยียบย่ำหัวใจ
นี่ คุณถนอมพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยผมนี่นิดเดียวนึกขึ้นนึกขึ้นมาได้นะวันก่อนอ่านบทความใน
ฮะ
Post Today เนี่ยนะไม่ทราบฉบับไหนนะ
ครับ
คือคุณภูมิรัตน์ทักษาดีพงศ์นะอดีตผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติเนี่ย
ครับ
เขียนไว้ดีมากนะว่าองค์กรนี้ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เนี่ยนะฮะคือทุกวันเนี่ยคือ เริ่มมากดดันไทยให้ยอมรับโน่นยอมรับนี่มากเกินไป
ครับ
ตอนนี้พยายามจะให้ยอมรับ ให้เรานี่ ให้ที่พำนักกับ โรฮิงญาอย่างนี้เป็นต้น
อ่า ครับ
นะ ท่านบอกว่ากำลังจะ มีเขาเรียกว่าอะไรสิทธิสภาพนอกอาณาเขตมากขึ้นทุกทีทุกที
บังคับเราให้ต้องทำโน่นทำนี่
ใช่แกบอกท่านเลยบอกว่ารัฐบาลควรจะได้เบรกเบรกหรือทบทวนกันหน่อย
อืมในความร่วมมือใช่ไหมฮะ
ผม ซึ่งซึ่งผมเห็นด้วยนะ
ครับ
อ่าแต่เราไม่ใช่ว่าเรามาคัดค้านเรื่องสิทธิมนุษยชนนะ
ครับ
แต่บางงานเนี่ยคือมามาบังคับเราอยู่เรื่อยไม่ได้นะฮะ
ใช่
อ่า
แล้วมันเป็นภาระของประเทศนะ
เป็นภาระของเราด้วยอ่า
เขาไม่ได้รับผิดชอบนี่แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ย ยู เอ็น เอช ซี อาร์ สิ่งที่ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ไปรับรองบทบาทของนายเอกภพเหลือราซึ่งผมจะไม่มีวันเรียกว่าตั้งตั้งอาชีวะเนี่ยนะ
อืม
เพราะว่าอาชีวะไม่เกี่ยว
ใช่
แล้วมันไม่ควรจะได้รับความเกี่ยวข้องกับอาชีวะโดยเด็ดขาดเพราะคือนายเอกภพเหลือรานี่แหละ
อ่า เหลือขอเลยนะฮะ
เหลือขอเนี่ย
อืม
คนไทยได้โพสต์เข้าไปใน Facebook ของ ยู เอ็น เอช ซีอาร์
เขียนว่าล่มไปเลยเหรอ
ปิดเลยครับ
ปิดแล้วใช่ไหมอ่า
ผมคนหนึ่งแล้วที่โพสต์เข้าไปด้วยเพราะว่าเฮ้ยคุณรับรองสถานะนายคนนี้ได้อย่างไร
เออเออเออ ครับ
นะครับโพสต์ปิดหลังจากที่ผมผมโพสต์เข้าไปเหมือนเป็นคนท้ายๆหลังจากนั้นเขาก็ปิดนะครับคุณสมชายแสวงการสนชนะครับได้ เป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการซักถามคดีถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะฮะก็ได้มาโพสต์ Facebook นะครับชื่อสมชายแสวงการเรียกร้องให้ประชาชนชาวไทย ในใช้วิธีการ social sanction ต่อประเทศนิวซีแลนด์ นะครับ ซึ่งคุณสมชายบอกว่าการจะ sanction นิวซีแลนด์เนี่ยอย่างเช่นงดไปเที่ยว งดซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์จากนิวซีแลนด์ทุกประเภท นะครับ งดส่งบุตรหลานเดินทางไปศึกษาและทัศนศึกษาที่นิวซีแลนด์งดปฏิสัมพันธ์กับสถานทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทยจนกว่าจะมีการตอบรับแก้ไขในเรื่องนี้
อืม ก็เป็นอีกมาตรการหนึ่ง
ฮะ ซึ่งสินค้าของนิวซีแลนด์ประเทศไทยเนี่ยที่เรากินกันอยู่บ่อยๆเนื้อ
เนื้อ เหรอ
เพราะเขาเลี้ยงวัวเยอะนะ
ถ้ามีแฟนนิวซีแลนด์ทำไงดีฮะ
sanction เลยฮะ
โอ้ให้เลิกเลยเหรอฮะ
คือต้อง sanction หนักๆเลยฮะ
<laughs>
<laughs> คือปล่อยว่าคืออย่าไปทำอะไรเลยคือ sanction จะไปเกี่ยวข้องเลย
sanction เหรอ sanction แปลว่าไม่ไม่คุยกับเธอนะ
ไม่คุย
เหรอ
ไม่ทำอะไร
อ๋อเหรอ
อ่านั่นก็เรียกว่า sanction อ่าแล้วนี่หอยแมลงภู่เนี่ย
อ๋อนี่คือนิวซีแลนด์เหมือนกันเลย
โอ้ที่คนชอบกินเหลือเกินหอยแมลงภู่หอยแมลงภู่ตัวใหญ่ๆจากนิวซีแลนด์สดๆจากนิวซีแลนด์สดๆนี่ตัวยังเปียกๆไม่เปียกได้ไงมึงแช่น้ำเลยเอาเพิ่งขึ้นมาจากน้ำยังบอกว่าเปียกอยู่เลย
อ๋อ อ๋อ
ไม่ได้เพิ่งมานะมานานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
เลย
เราก็บอกว่าเออเราคนไทยทำอะไรได้บ้าง
ครับ
นะฮะ
อ่ะก็คอยติดตามกันนะครับ วันนี้นี่น้องเขาแจ้งมาหลังสุดนะ
ครับ
คุณโกศลวัฒน์อินทุจันยงรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเปิดเผยความเปิดเผยความคืบหน้ากรณีที่คณะทำงานร่วมพิจารณาข้อไม่สมบูรณ์ระหว่างอัยการสูงสุดกับทางปปช
ฮะ
ว่า ขณะนี้คณะทำงานอัยการกำลังอยู่ระหว่างทำความเห็นเพื่อเสนอไปยัง อัยการสูงสุดท่านตระกูลวินิจนัยภาคนะฮะ
ครับ
โดยทางคณะทำงานได้ให้ความเห็นไปแล้วบางส่วนแต่ยังไม่เสร็จสิ้นเรียบร้อย นะฮะ อ๋อขณะเดียวกันท่านอัยการสูงสุดกำลังเดินทางไป ปฏิบัติราชการที่ต่างจังหวัดไม่ใช่ต่างประเทศคุณถนอม
ต่างจังหวัดนะ
นะผมคงจำผิดหรือว่าข่าวลงผิดนะฮะ
ครับ
โดยคงจะต้องรอให้อัยการสูงสุดพิจารณาอีกครั้งว่าจะมีความเห็นอย่างไรก่อนจะนำความเห็นของอัยการสูงสุดมาแถลงข่าวถึงความคืบหน้าในวันพรุ่งนี้คือในวันนี้แหละ
อ่า
นี่ ข่าวที่ข่าวนี้นี่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนะฮะ
ตอนแรกบอกว่าจะแถลงสิบโมงแล้วก็เลื่อนมาเป็นเก้าโมงเช้าก็
อืม วันนี้แถลงกันที่ห้องประชุมสามศูนย์สามชั้นสาม
ครับ
นะสำนักงานอัยการสูงสุดศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะเวลาประมาณ ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น
อ่าก็คือช่วงเวลานี้แหละครับช่วงนี้เลยซึ่งทีมข่าวของเราก็ไปประจำการอยู่ที่นั่น
โอ้ ตอนนี้แหละ นะฮะ
คงจะได้รายงานมาให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ
เรามี สามจี อยู่ที่นั่นใช่ไหม
อ่ามีมีมีทีมกล้อง
ครับ
สามจี อยู่นะครับผมไม่ทราบว่าสัญญาณจะถ่ายออกมาได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็ถือว่า
ครับ อืม
ถือเป็นเรื่องธรรมดาไหมเพราะล่าช้ามานานก็ธรรมดาที่อัยการเร่งรีบออกมาแถลงข่าวก็ถือว่าโอเคก็ตอบสนองความรู้สึกคนว่ามันช้ามานานแล้วก็ออกมาเร็วหนึ่งก็ดีแต่ว่าถ้าผลที่ออกมามันเกี่ยวข้องกับ
ครับ
ความถูกผิดในคดีนี้อย่างไรเนี่ยอันนี้ก็ยอมรับได้ปฏิเสธได้ยากเหมือนกันว่ามันคงจะมีการเชื่อมโยงกันอีก
ครับครับ
นะต่อสถานการณ์การถอดถอนในวันนี้นะครับ
แต่ก็ดีนะครับผมว่าดีกว่าอ้ำอึ้งนะ
ฮะ
ให้มันชัดๆเพราะว่าทุกอย่างก็จะต้องได้เดินหน้าไปนะฮะ
ครับ
เพราะตอนนี้ก็คือผมว่าผู้คนพลเมืองไทยเนี่ยเขามอง เขามองออกหมดแล้วอะไรเป็นอะไร
คือในยุคที่เรากำลังจะปฏิรูปประเทศเนี่ยนะครับคุณสำราญวางโครงสร้างวางระบบระเบียบกันใหม่เนี่ยนะฮะ
อืม ครับ อ่า
แต่ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมบ้านเรานะครับไม่ว่าจะโดยตรงก็คือ
ครับ
ตำรวจอัยการศาลยุติธรรมนะครับก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะศาลนี่ก็ถือว่ายังรักษาความเที่ยงธรรมไม่ได้
อืม ครับ
องค์กรอื่นๆนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากแม้กระทั่งองค์กรอิสระที่ต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์จนจนแน่นอนที่สุดแล้วสังคมสับสนโดยเฉพาะการถูกกล่าวหาวิจารณ์จากผู้ที่ถูกชี้มูลหรือผู้ที่ถูกกล่าวหาเป็นคนกระทำความผิดแล้วเกิดไม่ยอมรับขึ้นมาแล้วก็ออกมาใช้พวกเนี่ยนับตั้งแต่ผู้ต้องหาหรือนับตั้งแต่โจรมีพวกเนี่ยแล้วพวกที่เป็นพวกเดียวกับโจรซึ่งเขาก็ไม่ได้เป็นโจรด้วย
อ่าอ่า อืม ครับ
แต่ว่าเขารู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกันและปกป้องกันตรงนี้แหละยิ่งทำให้ องค์กรต่างๆ สั่นคลอนต่อการทำหน้าที่ไม่น้อยทีเดียว
อืม ดังนั้นถ้าว่าไปแล้วเนี่ยนะถ้านี่เราไม่ได้มาพูดภาษาลิเกนะคุณถนอม
ครับ
การถอดถอนในวันนี้นะฮะก็คือมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปที่ดีทีเดียว
ครับ
ถ้า นะ การถอดถอนนั้น เต็มไปด้วยความกล้าหาญ
ครับ
นะที่จะเดินหน้าสร้างความถูกต้องนะ เมื่อวานนี้ชอบคำพูดของท่านวิชามหาคุณนะฮะ
ครับ
พูดถึงโครงการรับจำนำข้าวในตอนท้ายๆบอกว่าโครงการนี้เป็นที่ชื่นชอบของชาวนา นะ ซึ่งเหมือนกับรัฐบาลจำนำข้าว ชาวนาจำนำชีวิต สุดท้าย ผลที่ออกมาคือประเทศจำนำหนี้
อืม
โอ้โหรัฐบาลจำนำข้าว
ครับ
ชาวนาจำนำชีวิต
ประเทศจำนำหนี้
จำนำหนี้ แล้วถนอมจำนำอะไร
จำนำตั๋วใบสุดท้าย คือ ต้องไม่ลืมว่าชาวนา ชาวนายากจนไม่ได้ประโยชน์จากโครงการนี้เลย
ครับ
เพราะไม่มีข้าวแม้แต่เม็ดเดียวเข้าร่วมโครงการ
อืม
นะครับแต่ชาวนาลาวชาวนากัมพูชา
อืม
ชาวนาพม่าได้ประโยชน์จากโครงการนี้กันไปเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วผู้ที่หากินกับชาวนาตั้งแต่โรงสี
อืม
นะครับตั้งแต่โกดังเก็บข้าวบริษัทตรวจสอบคุณภาพข้าวพ่อค้า
อืม
บริษัทค้าข้าวพวกนักการเมือง ได้ผลประโยชน์ไปอย่างมหาศาล นะครับเพราะฉะนั้นแต่ภาระสุดท้ายท้ายสุดก็คือตกอยู่กับคนไทยทุกคน
ครับ อืม
นะฮะ เอาละครับก็คงได้เวลาตามนี้นะครับตอนแรกว่าเราจะได้ติดตามบรรยากาศสดๆของการแถลงของอัยการด้วยนะครับแต่ว่าก็คงจะยังไม่เริ่มต้นขึ้นนะครับคงได้ติดตามจากข่าวสารแต่ว่ายังไงก็ตามวันนี้
ก็
สิบโมงนะครับสนชจะพิจารณาถอดถอนนะครับทั้งสามคนหรือไม่ทางรายการของบลูสกายฟ้าวันใหม่จะเกาะติดสถานการณ์และก็มีการวิเคราะห์เรื่องนี้กันตลอดทั้งวันเลย
ครับ ครับครับ
นะครับให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะครับไม่ต้องเปลี่ยนช่องไปไหนเลยเรานี่แหละครับจะถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันทุกบัตรที่มีการกาและก็ ขานผลกันออกมาว่าจะมีการถอดถอนหรือไม่ถอดถอนใครบ้างอย่างไรครับเช้านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณทุก เอส เอ็ม เอส ข้อความที่ส่งเข้ามาพูดคุยกับพวกเราฟ้าวันใหม่นะครับแล้วก็ฝากสินค้าบลูสกายทุกชนิดทุกตัวทุกรายการไว้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า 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 นะครับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ